ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ช่องคนทำเครื่องเสียงนะครับ วันนี้มีชุดเครื่องเสียงนะครับ ร้องคาราโอเกะปีใหม่นะครับ มานำเสนอให้กับพี่น้องได้เลือกซื้อเลือกหากันนะครับ มาอีกหนึ่งชุดนะครับมาอีกหนึ่งชุดตัวล่างนะครับจะเป็นเบส15 นิ้วเทอร์โบนะครับมาพร้อมกับตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์นะครับ แล้วก็ตู้เสียงกลางนะครับดอกกิฟนะครับตู้ 6.5 นิ้วนะครับดอกกิฟทั้งหมด 3 ดอกนะครับแหลม 4 นิ้ว 1 ดอกนะครับต่อข้างตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์เหมือนกันมาพร้อมกับขาตั้งแบบนี้นะครับ ตัวชุดเครื่องเสียงนะครับก็จะมี power เอกซาวนะครับแล้วก็ mix นะครับ mix DBX Audio 1 ตัวนะครับมาพร้อมกับ ไมค์ลอยนะครับไมค์ลอย สองตัวนะครับพร้อมกับยางกันกลิ้งนะครับ เดี๋ยวผมจะให้มาลองฟังเสียงดูว่าจะเป็นประมาณไหนนะครับว่าจะเป็นประมาณไหน นะครับหาเพลงสักครู่นะครับ ชุดนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งชุดนะครับสวยๆเลยนะครับ เพื่อให้พี่น้องได้ไปใช้งานในช่วง เทศกาลปีใหม่ร้องเพลงคาราโอเกะนะครับ ตัวนี้ Power X Sound ตัวนี้นะครับเป็น Power Class AB 600 CR นะครับตัวนี้นะครับ สามารถมี cross ในตัวนะครับมี cross ในตัวเดี๋ยวมาลองฟังเสียงดูครับ
จบ แล้วอาย บอกหากันแล้วแม่น
ฟังดูครับ
หมดสิทธิ์หวัง สิไป ต่อแพ้เขาทุกทาง และเดิน หมดมวนแล้วกันครับ ยอมแพ้ทุกทางแล้วล่ะวาสนาแค่ได้มาพบกันลิขิตฟ้าสั่งให้มาพบจากตอนนั้นความสัมพันธ์เลื่อนกันไปต่อบ่ได้ หักหลายก็ได้แต่หักนั่น แล้วพอแล้วเจ็บน้ำตาบ่ไหว เขาข้างในห่างจากน้องเบิดได้ คนเคยใครใกล้เข้ามาจบลงทุกเวลาผ่านหากขอป่ากระเบิดปัญญาดึงน้องมาขอเปิดของสิเบาเก้ากับบ่ยอมเย็นหน้าลมลา ไปประเทศทั้งเบิดจังบ่เห็น
เดี๋ยวผมจะมา test ไมค์นะครับ ให้กับพี่น้องได้รับชมนะครับ ว่าเสียงจะประมาณไหน ตัวนี้เอฟเฟกต์แท้นะครับ เปิดไมค์เรียบร้อยแล้วนะครับ
เช็คเช็คทดสอบ two two เช็คทดสอบ3 4 5เช็ค one two เช็คทดสอบ3 4เช็คทดสอบ
ตัวนี้นะครับเป็นไมค์ลอยนะครับ มีทั้งหมด 2 ตัวนะครับ พร้อมยางกันกลิ้งนะครับ เสียงดีนะครับ ใครสนใจนะครับ ชุดนี้นะครับขายเพียงนะครับ 15,900 บาทเท่านั้นนะครับ ชุดนี้ได้ทั้งเซตเลยนะครับ 15,900 บาทเท่านั้นนะครับ ใครสนใจติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0890924944 นะครับ หรือ add ไลน์มาที่เบอร์ 0890924944 นะครับ จะขึ้น ID นะครับ จะขึ้นว่าครูก๊อฟนะครับ คลิปนี้นะครับ เอาชุดเครื่องเสียงนะครับ ปีใหม่มาฝากพี่ๆน้องๆนะครับ ไปร้องเพลงในช่วงเทศกาลนะครับ อีก 1 ชุดนะครับ 15,900 บาทเท่านั้นนะครับ สนใจติดต่อมาได้เลยครับนะครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ